พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว แบ่งออกเป็นสามหมู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูบุ๋มอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนคะจำกันได้ไหมเอ่ย ชั่วโมงที่แล้วนะคะครูบุ๋มให้อ่านบทที่สองเรื่องออมไว้กำไรชีวิตนะคะ นักเรียนอ่านจบกันหรือยัง หลังจากอ่านจบแล้วนะคะ หลังจากอ่านจบแล้วครูบุ๋มมีหนึ่งคำถามที่จะมาถามนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนจะตอบครูบุ๋มได้หรือเปล่า ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอที่ครูบุ๋มเอามาให้ในวันนี้นะคะ คำถามที่ครูบุ๋มจะถามง่ายๆเลยนะคะ ก็คือตัวละครในเรื่องนี้มีใครบ้าง ตัวละครในเรื่องนี้มีใครบ้างนะคะ และทีนี้ลองคิดในใจนะคะ จะตอบเหมือนกันกับครูบุ๋มหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวครูบุ๋มจะบอกตัวละครในเรื่องนี้มีหกตัวละครค่ะ มีหกตัวละคร มีตัวละครชื่ออะไรบ้าง นักเรียนตอบได้ไหมคะ หนึ่งก็คืออ้อม ซึ่งเป็นพี่สาวใช่ไหมคะ ก็คือคนที่คิดที่จะเอาขวดโหลมาใส่เศษสตางค์ คนที่สองก็คือออส ซึ่งเป็นน้องชายของอ้อม คนที่สามคือพ่อ คนที่สี่คือแม่ คนที่ห้าคือน้าน้อย ซึ่งน้าน้อยทำงานที่ไหนคะ ทำงานที่ธนาคาร และคนที่หกก็คือคุณยายนั่นเองนะคะ และทีนี้ หลังจากรู้แล้วนะคะ คุณครูก่อนที่จะให้ดูวิดีโอนะคะ คุณครูมีเรื่องจะมาบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องย่อๆของออมไว้กำไรชีวิตนะคะ แต่ว่าชื่อตัวละครเนี่ยจะไม่เหมือนในหนังสือนะ ให้นักเรียนยึดในหนังสือนะคะ ยึดชื่อตัวละครในหนังสือ แต่ว่า เรื่องนี้จะเป็นแค่เรื่องย่อๆนะคะ เขาจะเอาประเด็นสำคัญมานะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนสรุปเอาภาพแล้วก็เสียงนะคะ มาดำเนินเรื่องแล้วก็ให้นักเรียนเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ และทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง ครูบุ๋มขอเปิดนิดนึงนะ ะไปดูกันเลยค่ะ
ท็อปมีเรื่องออมไว้กำไรชีวิตมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องออมไว้กำไรชีวิตนั้น เพื่อนๆคนใดยังไม่เข้าใจเรื่องการอ่านในใจ สามารถกดปุ่มกิจกรรมที่กระพริบอยู่ด้านล่างได้เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดรู้และเข้าใจเรื่องการอ่านในใจเป็นอย่างดีแล้ว เรามาฟังเรื่องออมไว้กำไรชีวิตพร้อมๆกันเลยครับ ครอบครัวของจอยมีพ่อ แม่ คิม ซึ่งเป็นน้องชาย คุณยาย และน้าน้อย จอยเป็นเด็กที่รู้จักประหยัดและอดออม รู้จักคิดนำเอาสิ่งที่คนอื่นไม่ต้องการกลับมาทำให้มีคุณค่า ดังเช่นเศษสตางค์ เหรียญสลึง หรือเหรียญห้าสิบสตางค์ที่คนทั่วไปจะไม่เห็นคุณค่า จอยก็จะขอมาและเก็บใส่ขวดโหล เมื่อมีจำนวนมากพอ จอยก็จะนับใส่ถุง ถุงละห้าสิบบาท ซึ่งจอยสามารถเก็บได้ถึงสิบถุง จอยนำเงินเหล่านี้ไปใช้ โดยการนำเงินใส่ถุงให้พ่อเป็นค่าทางด่วน ให้แม่ใช้ซื้อของในห้างสรรพสินค้า พ่อและแม่ก็จะนำเงินเป็นธนบัตรมาคืนให้จอย จอยก็จะนำเงินไปฝากธนาคารที่น้าน้อยทำงานอยู่ การกระทำของจอยเป็นแบบอย่างให้คิมทำตามบ้าง นอกจากจอยจะรู้จักเก็บออมแล้ว จอยยังรู้จักใช้ของอย่างคุ้มค่า เมื่อจอยต้องไปงานเลี้ยงสังสรรค์ที่ทำงานของแม่ จอยกับแม่ช่วยกันดัดแปลงชุดเก่าให้น่าดู แล้วนำมาใส่ไปงานโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อชุดใหม่ พ่อและแม่ของจอยเป็นแบบอย่างที่ดี สอนให้จอยและคิมรู้จักการใช้เงินให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยพ่อให้แง่คิดในการใช้เงินแต่ละครั้งว่าใช้จ่ายเพราะความจำเป็น หรือใช้จ่ายเพราะความต้องการ เด็กทั้งสองได้นำเอาคำสอนของพ่อมาเป็นหลักปฏิบัติ เมื่อถึงวันปีใหม่ จอยและคิมได้นำเงินที่ได้เก็บออมไว้มาซื้อของขวัญให้พ่อและแม่ ด้วยความต้องการให้พ่อแม่มีความสุข และเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่ลูกจะต้องรู้จักตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ยังความปลาบปลื้มให้พ่อและแม่ของจอยและคิมเป็นอย่างยิ่ง การรู้จักอดออมของจอยและคิมเป็นการกระทำที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย แต่ผลที่ได้มากมายเกินคาดถือว่าการออมนั้นเป็นกำไรของชีวิตก็ว่าได้ เพื่อนๆครับ วันนี้ท็อปมีกิจกรรมที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ อยากลองทำกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องออมไว้กำไรชีวิตคืออะไร เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับ การรู้จักประหยัดอดออม มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถนำสิ่งของเหลือใช้มาประยุกต์ให้เป็นสิ่งของที่มีคุณค่าขึ้น และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดี วันนี้ท็อปขอตัวไปฝากเงินในธนาคารก่อนนะครับ จะได้เหมือนกับจอยและคิม แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
เป็นไงเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ดูเรื่องสั้นๆไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับออมไว้กำไรชีวิตเนาะก็จะได้เห็นได้ว่าตัวละครในเรื่องนี้ก็จะเป็นจอยกับคิมใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณครูไม่ให้ยึด ชื่อนั้นนะคะ ให้ยึดตามหนังสือนะคะ ก็คือในหนังสือก็จะเป็นอ้อมนะคะ เป็นอ้อมกับออสเนาะ จะเปลี่ยนแค่สองตัวละครเท่านั้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าการออมของทั้งสองคนนี้นะคะ การออมก็คือหนึ่งเลยเขาจะร่วมกันออมเศษสตางค์ใช่ไหมคะ นักเรียนรู้ไหมว่าเศษสตางค์เป็นยังไง เดี๋ยวคุณครูมีเหรียญต่างๆมาให้ดูนะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้ว่าอาจจะเป็นเหรียญสตางค์นักเรียนอาจจะเคยรู้จักนะคะ แต่ว่าไม่เคยใช้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า อ้อมกับออสเนี่ยเขาสะสมแบบไหนนะคะ นักเรียนคะดูนะคะ เหรียญแรกที่ครูบุ๋มจะให้ดูก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ จะเป็นเหรียญเล็กๆนะคะ เราจะเห็นได้ทั่วไปก็คือตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าเซเว่นนะคะ เราจะเห็นได้บ่อยครั้งเลย พนักงานเซเว่น อ่ะขออภัยค่ะ พนักงานเซเว่นจะทอนให้เรานะคะ แล้วก็มีเหรียญห้าสิบสตางค์ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญบาทนะคะ นักเรียนใช้กันอยู่แล้วเนาะ ต่อไปเหรียญห้า อันนี้ก็รู้จักกัน เหรียญสิบนะคะ ก็คือนักเรียนก็จะใช้อยู่ตลอดใช่ไหมคะ แต่ว่า เหรียญที่นักเรียนไม่ค่อยใช้เลยนะคะ ก็จะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์กับเหรียญห้าสิบสตางค์นะคะ ใครที่ใช้มีไหมคะ มีใครใช้บ้างไหม นักเรียนคะ เศษสตางค์พวกนี้สามารถใช้ได้นะคะ เราสามารถเอาไปจ่ายที่ ถ้าเราไปซื้อของที่เซเว่น เราสามารถจ่ายที่เซเว่นได้นะคะ หรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ เขารับนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนไปซื้อของนะคะ จำนวน ราคาของนะคะ หรือว่าสินค้าที่เราซื้ออาจจะ สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์อย่างเงี้ย เราก็เอาเหรียญสิบจ่ายให้เขานะคะ แล้วก็เอาเหรียญห้าสิบ สตางค์ให้เขาด้วยก็ได้นะคะ เขารับเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูนะคะ ถ้าใครไปซื้อของที่เซเว่นนะคะ มีเศษสตางค์นะคะ เราก็สามารถเอาไปจ่ายได้ นี่เป็นเหรียญที่อ้อมกับออสเก็บสะสมนะคะ หลังจากนั้นอ้อมนะคะ ก็เอาไปให้คุณพ่อจ่ายค่าทางด่วน เอาไปให้แม่นะคะ ไอ้จ่ายซื้อสินค้าที่ห้างสรรพสินค้ารวมถึงเอาไป ฝากธนาคารกับน้าน้อยด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนลองนะคะ ลองถ้าใครยังไม่เคยลองไปจ่ายนะคะ ใครเห็นเหรียญนี้บางคนไม่เห็นคุณค่าของเหรียญเศษสตางค์พวกนี้นะคะ ต่อไปนักเรียนลองเอาไปจ่ายดูนะคะ ทีนี้มาถึงแบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำหน้าที่ สิบ กับหน้าที่ สิบเอ็ด เรามาดูคำถามกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำเดี๋ยวครูบุ๋มจะอ่านก่อน เขาบอกว่าอ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถาม หนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องออมไว้กำไรชีวิตนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าอ้อมมีวิธีการสะสมเงินอย่างไร ตอบได้แน่นอนนะคะ ข้อที่สอง นะคะ ข้อที่สอง เขาบอกว่าครอบครัวของอ้อมเป็นครอบครัวที่รู้จักประหยัดอย่างไร แสดงเป็นแผนภาพความคิดตามหัวข้อที่กำหนดให้ การประหยัดของครอบครัวนี้ หนึ่ง เห็นรูปเสื้อผ้าไหมคะ ครอบครัวนี้เขามีการประหยัดเสื้อผ้าอย่างไร อย่างที่สอง ประหยัดเงิน ครอบครัวนี้เขามีวิธีการประหยัดเงินอย่างไร ให้นักเรียนเขียนมาเป็นข้อๆนะคะ ข้อที่สาม โอ้โห มีกล้วยด้วย มีอาหารเยอะแยะเลย แสดงว่าการประหยัดอาหารนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างการประหยัดอาหารของเรื่องนี้นะคะ เป็นไงเขาไปงานเลี้ยงใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเขาได้ไอ อาหารนะคะ ที่แบบเหลือจากงาน จากนั้นเขาก็เอามาแปรรูปนะคะ มาเปลี่ยนจากไก่ใช่ไหมคะ จากไก่อบมาเป็นไก่คลุกเกลือนะคะ ไก่เค็มเป็นไก่เค็มนะคะ ต่อไปนะคะ อย่างที่สอง เขาบอกว่าการใช้จ่ายอย่างไรจึงเรียกว่าตามความจำเป็นและใช้ตามความต้องการ อันนี้คุณพ่อ นะคะ คุณพ่อเป็นคนสอนนะคะ สอนอ้อมกับออสนะคะ เขาบอกว่าการจะใช้จ่ายตามความจำเป็นนะคะ ความจำเป็นมันเป็นยังไง ก็คือสิ่งนั้นจะต้องมีผลต่อการดำรงชีวิตของเรา ถ้าเราขาดสิ่งนี้ไปจะทำให้เราเดือดร้อนนะคะ อย่างเช่นเราจะต้องมีค่าน้ำ ค่าไฟ เงินที่เราเก็บนะคะ เราจะต้องเอาไปจ่ายพวกค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค พวกนี้ก็คือ เราจำเป็นจะต้องใช้นะคะ แล้วสิ่งที่ ใช้ตามความต้องการเป็นยังไง ใช้ตาม ตาม ตามความต้องการก็คือสิ่งที่เราต้องการนะคะ ซึ่งเรามีอยู่แล้ว แต่เราต้องการเพิ่ม อย่างเช่นเรามีเสื้อผ้าใส่อยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากได้ใหม่นะคะ เป็นความต้องการของเรา ซึ่งจำเป็นไหม ก็ไม่ได้จำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเขียนมานะคะว่า เราจะใช้หนึ่งข้อที่หนึ่งใช้ตามความจำเป็นใช้ยังไงนะคะ และก็อย่างที่สอง นะคะ ใช้ตามความต้องการใช้ยังไงนะคะ ส่วนข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก และข้อเจ็ดเป็นคำถามง่ายๆนะคะอ่ะเดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ข้อที่สี่ ทำไมพ่อจึงบอกว่าของขวัญที่ได้จากลูกเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิต สมมติคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย ได้ของขวัญกับเราชิ้นหนึ่ง ตอนนี้เรายังไม่มีรายได้อะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่เราถึงภาคภูมิใจที่เรามีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ท่าน อาจจะเป็น เงินนะคะที่เราสะสมเราไปโรงเรียนทุกวันเราอาจจะเก็บ เก็บหอมรอมริบนะคะ เก็บไว้แล้วก็อาจจะซื้อของเล็กๆน้อยๆไม่ได้แพงมาก นั่นเป็นความภาคภูมิใจของพ่อของแม่ของเรานะคะ ที่เรารู้จักกตัญญูรู้คุณนะคะ ที่จะตอบแทนพ่อกับแม่ ซึ่งจะทำให้พ่อแม่มีความสุขนะคะ และนอกนั้นนะคะ ให้นักเรียน ตอบมานะคะ ตอบคุณครูมา เพราะเป็นความคิดของนักเรียนเองนะคะ ในเมื่ออ่านจากเรื่องแล้ว เราสามารถนำเรื่องที่อ่านเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันยังไงนะคะ โอเค สำหรับวันนี้เจอกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้ อย่าลืมทบทวนใครที่ จำเนื้อหาไม่ได้หรือไม่เข้าใจตรงไหนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ หรือไปอ่านเพิ่มเติมก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้เจอกันเพียงเท่านี้และเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัว แบ่งออกเป็นสามหมู่ที่เขาเรียกว่าไตร